只此今生就这样已足够。
ตอนที่152 หกคนในอุทยาน ฮ่องเต้พระองค์ใหม่ของหลีหยาง หลังจากขึ้นครองราชย์แล้ว ทรงเห็นสำคัญการบริหารการปกครองด้วยวิชาการ ให้ความสำคัญต่อสำนักราชบัณฑิต ถึงขั้นไม่มีใดเกินไปกว่านี้ ก่อนอื่น ทรงสั่งย้ายที่ทำการจากองค์สกุลเจ้า เข้ามายังด้านขวาเส้นทางใจกลางพระราชวัง ระหว่างตำหนักอู่อิงและตำหนักเป่าเหอ จากนั้นทรงประกาศให้ภายภาคหน้า บัณฑิตของสำนักราชบัณฑิต รวมกับกรมพิธีการจัดการสอบเคอจี ทรงกำหนดให้เป็นพระราชนิยมของราชการนี้ พิธีย้ายที่ทำการใหม่ในสำนักราชบัณฑิต เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมของผู้มีความรู้ความสามารถ ช่างเป็นภาพแห่งความรุ่งเรืองละลานตา มีจิ้นหลันถิงรองเสนาบดีกรมพิธีการ หลี่จีฝู ผู้สอบได้เป็นอันดับหนึ่งของการสอบเคอจีในปีแรกของราชสกเสียงฝู อู่ฉงเซียนผู้สอบได้อันดับ3ซ่งเคอหลี่ยั่วหงสาสกุลทรง ที่มีความดีความชอบย้ายจากท้องถิ่นกลับเข้ามาในสำนักราชบัณฑิตอีกครั้ง มีเหยียนฉือจีบุตรชายของมหาบัณฑิตแห่งตำหนักต้งเก๋อ เฉินว่างที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการ และซุนอินที่เคยเป็นหัวหน้าฝ่ายขวาของสถาบันการศึกษาสูงสุด ก่อนที่ขุนนางอายุมากที่สุดไม่เกิน30ปีกลุ่มนี้จะมารวมตัวกันในห้องโถง อันที่จริง ขุนนางเก่าแก่คนสำคัญของสำนักราชบัณฑิตต่างทยอยแยกย้ายไปแล้ว อย่างเช่นฉีหยางหลง เจ้าโย่หลิง หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่าย อินเม่าชุน และหลูไปเจีย บัดนี้ภายในอุทยานเงียบสงบช่วงต้นฤดูวสันต์ ใต้ต้นชิงถง ที่กำลังผลิดอกสีเหลืองอ่อนเล็กๆเหมือนดอกพุทรา ทุกคนกำลังชมหมากล้อม สองคนที่เดินหมากกันไม่ใช่มือวางแผ่นดิน ยิ่งไม่ใช่อูฉงเสียนที่เลื่องชื่อในการเดินหมาก แต่เป็นคนที่ทั้งในราชสำนักและในหมู่ราษฎรต่างแปลกหน้า อายุของผู้เล่นทั้งสองแตกต่างกันอย่างมาก โต๊ะหินตัวหนึ่ง ม้านั่งหินสี่ตัว บนโต๊ะจัดวางกระดานหมากไม้พยูง ตะกร้าใส่เบี้ยขาวดำแยกวางด้านซ้ายขวา ม้าหินจัดวางเบาะผ้าดิน ผู้เล่นสองคนนั่งประจันหน้ากัน ผู้ที่นั่งม้านั่งอีกสองตัว สูงศักดิ์จนถึงที่สุด เจ้าจ้วนฮ่องเต้และเหยียนตงอู่ฮองเฮา สองคนที่นั่งเดินหมาก คือเสี่ยวซูกุ้ยเด็กชายหัวหน้าสำนักพยากรณ์หลวง อีกคนคือฟ้านฉางโฮ่จากเสียงโจแห่งกวางหลิงเต้า อายุไม่ถึง30ก็เล่นหมากล้อมชนะทั่วกวางหลิงเต้า ได้รับฉายาว่าฟ้านสิบตวน ขณะเดียวกัน ฟ้านฉางโฮ่ยังชำนาญการวาดภาพศิลา เหมยป่า ไผ่ฤดูหนาว ในบรรดานั้นวาดเหมยป่าได้ดีที่สุด ก่อนหน้านี้ ฮ่องเต้ทรงสั่งให้เซียวซูกุ้ยและอูฉงเซียนเดินหมากประลองกัน เสี่ยวซูกุ้ยเดินรวดเดียว6ตา3ช้า3เร็ว อูฉงเซียนพ่ายแพ้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ฮ่องเต้ทรงสอบถามจนได้รู้ว่า มีฟ้าน10ต้วนอย่างฟ้านฉางโฮ จึงเรียกตัวฟ้านฉางโฮที่เด่นกายไม่มีผู้ใดรู้จักเข้าเฝ้า ทรงวางเดิมพันไว้ไม่น้อย หากว่าฟ้านฉางโฮชนะเสี่ยวสูกุย ก็ให้รั้งอยู่เป็นหวงเหมือนหลังในสำนักราชบัณฑิตได้ สำนักราชบัณฑิตในตอนนี้ เป็นตำหนักมังกรอย่างสมความภาคภูมิของผู้มีการศึกษาในใต้หล้า พวกที่มาชมการประลองหมาก ล้วนเป็นคนกลุ่มเล็กที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สุดแห่งราชวงศ์หลีหยาง ต่างรู้แน่แก่ใจว่า ฟ่านฉางโฮจะแพ้หรือชนะนั้นไม่สำคัญแต่เข้าสู่สายพระเนตรได้ ฟ่านสิบต้วนนับว่าชนะนอกกระดานแต่แรกแล้ว แม้ว่าเสี่ยวซูกุ้ยจะมีพรสวรรค์เลิศล้ำ แต่ถึงอย่างไรก็ยังเป็นเด็ก จึงนั่งไม่ถูกท่า โน้มตัวไปด้านหน้า มือหนึ่งเท้าคาง อีกมือวางเบี้ยราวโบยบิน แทบจะลงเบี้ยในเวลาเดียวกันกับตอนที่ฟ่านฉางโฮวางเบี้ย ฟ่านฉางโฮในชุดสมาถะ นั่งหลังตรงมีสมาธิ เปี่ยมท่าทีแห่งปรมาจารย์ ไม่ว่าจะท่าหยิบเบี้ยอย่างเชื่องช้าหรือท่าทางตอนขบคิด รับมือสภาวะจู่โจมบีบคั้นของเสี่ยวซูกุ้ยทั้งนอกในกระดานอย่างไม่รีบร้อนไม่ชักช้า ทั้งสองวางเบี้ยมา20กว่าครั้ง ยังดูไม่ออกว่าใครได้ใครเสีย เหยียนฉือจียืนด้านหลังเหยียนตงอูฮองเฮาผู้เป็นพี่สาว ออกสังเกตการทางการเมืองเที่ยวนั้น มีเพียงเขาเท่านั้นที่ล้มเลิกกลางทาง แยกทางกับทัพใหญ่ของกลาโหมที่ออกจากจี้โจเข้าสู่สองเหลียวกลับมายังนครหลวงตามลำพัง เรื่องนี้ ทำให้ชื่อเสียงของเหยียนฉือจีในหมู่บัณฑิตเสียหาย แต่มีฐานะน้องชายของฮองเฮาเป็นยันคุ้มกันภัย ถึงตอนนี้ยังไม่มีผู้ใดกล้าวิพากษ์วิจารณ์ เหยียนฉือจีมองการประลองหมาก ก่อนเงยหน้ามองท่านอูถงด้วยใบหน้าเหนื่อยล้า ประวัติถึงการเดินทางไปเหลียงโจวที่ทำให้เขาและคงอูชื่อผิดหวังครั้งใหญ่ และการเดินทางไปจี้เป่ย ที่ทำให้เขาเดือดดาลโมโหอย่างยิ่ง แนวป้องกันจี้เป่ยเป็นสถานที่สำคัญทางการทหารตั้งแต่สมัยสกุลหาน แม้ว่าหลีหยางให้ความสำคัญสองเหลียว แต่แม่ทัพกุมอำนาจในจี้เป่ย ล้วนเป็นบุคคลที่ทางราชสำนักคัดสรรฝากความหวังไว้ แต่สิ่งที่เหยียนฉือจีเห็นในด่านทางเหนือของจี้โจว คือยังไม่ทันรบก็ล่าถอยเป็นฝ่ายหดร่อนแนวป้องกันเสียเอง เมื่อถูกเหยียนฉือจีต่อว่าแม่ทัพแนวหน้าชายแดนหลายคนต่างอ้ำอึง ส่วนเกาถิงซูที่ช่างเลือกช่างติในเปยเลี้ยงเต้ากลับนิ่งเงียบผิดปกติ เด่นชัด ว่ารับคำสั่งจากใครบางคนในนครหลวง เหยียนฉือจีดึงสายตากลับมา มองจิ้นหลันถิงที่ยืนอยู่ไม่ไกลด้วยสายตาเย็นชา ฝ่ายหลังก็สังเกตเห็นสายตาไม่เป็นมิตรของเหยียนฉือจี ได้แต่ยิ้มอย่างอ่อนโยนสุขุมให้ เหยียนฉือจีไม่สบตาจิ้นหลันถิง จู่ๆเขาก็รู้สึกว่ามีคนกระตุกชายแขนเสื้อ จึงก้มมอง เห็นพี่สาวชี้ไปที่กระดานหมากแล้วเอ่ยเสียงอ่อนละมุนว่า เสี่ยวซูกุ้ยเหมือนว่าวางเบี้ยอัศจรรย์เจ้าว่าใช่หรือไม่ เสี่ยวซูกุ้ยได้ยินคำชมของฮองเฮา ก็เงยหน้ายิ้มเฉ่ง เหยียนฉือจีถอนหายใจแผ่วเบา ไม่จ้องจิ้นหลันถิงอย่างไม่ลดละอีก แต่หันหน้าไปมองกระดานหมาก ฟ่านฉางโฮ่รับมือด้วยท่าทีสงบ ทำให้เฉินว่างมองเขาในอีกแง่มุม หากเป็นปัญญาชนยากจนทั่วไปได้เข้าเฝ้า คงแทบเป็นนกยูงรำแพน นับว่าไม่ง่ายดายที่จะดำรงท่าทีสงบสุขุมได้อย่างฟ่านฉางโฮ หลี่จีฝูผู้สอบได้อันดับหนึ่ง มาจากตระกูลขุนนางทางเหลียวตง เรื่องกราบก่อน หลี่จีฝูไม่สู้เกาถิงสู้ที่สอบได้ที่สอง เรื่องพินหมากล้อมภาพวาดอักษรศิลป์ ก็ไม่สู้อูชงเซียนที่สอบได้อันดับสาม ดังนั้นทั้งบนล่างในราชสำนัก ต่างรู้สึกว่าเขาช่างไม่สมกับตำแหน่งอันดับหนึ่ง แต่หลายวันก่อน หยวนกัวเสนาบดีกรมพระคลัง เอ่ยปากขอตัวหลี่จีฝูจากสำนักราชบัณฑิต ทำให้ผู้คนเริ่มสังเกตว่าหลี่จีฝู อาจจะไม่ได้ไม่เป็นที่ชื่นชอบเหมือนที่เห็นผิวเผิน วันนี้เฉินว่างและเฉินเศร้าเป่าก็สนทนากับหลี่จีฝูเท่านั้น อูฉงเซียน อยากเข้าไปตีสนิทกับเฉินว่างที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการแต่ก็ไม่ได้ผล เทียบกับทุกคนในที่นี้ วันนี้ซ่งเคอหลี่ยั่วหงสามาปรากฏตัวเป็นเรื่องคาดไม่ถึงที่สุด จิ้นหลันถิง ที่คุ้นเคยกับกฎเกณฑ์ในราชสำนักมากขึ้นทุกที สงสัยใคร่รู้อย่างยิ่ง ยั่วหงสาสกุลซ่งที่ร่วงตกจากกิ่งสูงจมสู่ปลักโคลน ฉะไหนจึงกลับมายังเมืองหลวงได้อีก อาศัยเส้นสายจากที่ใดกัน พวกเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์นี้คงไม่มีความสามารถหนี หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่าย แต่ใดมาก็มีทัศนคติย่ำแย่ต่อสกุลซ่ง และไม่เคยได้ยินว่า ชียางหลงราชเลขามีความเกี่ยวข้องกับสกุลซ่ง จิ้นหลันถิงขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่ได้ข้อสรุป จึงคลานจะคิดมากมาย ต่อไปกรมพิธีการจัดการสอบคือจีร่วมกับสำนักราชบัณฑิต เส้นสายในใต้หล้าอยู่ในมือข้า ใหญ่ต้องกลัดกลุ้มเรื่องเส้นสายในราชสำนักโดยเรา คนที่สนใจสถานการณ์แพ้ชนะบนกระดานหมากมากที่สุด อาจเป็นอูฉงเซียน เขามองฟ่านฉางโฮ่ที่เคยเดินมากับเขามาหลายครั้ง นึกฝาดเฟือนในใจ ฟ่านฉางโฮ่ราษฎรอพยพสมัยชุนชิว นามรองคือเยี่ยเทียน ฉายาพุทธะ ขณะอยู่ที่เสียงโจ ฟ่านฉางโฮ่เป็นหนามยอกอกที่ไม่ว่าเขาจะบ่งอย่างไรก็บ่งไม่ออก ไม่ว่าทั้งสองจะสนทนากันอย่างสำราญอย่างไร อูฉงเซียน ก็รู้ตัวดีว่าตนเองดูแคลนและอิจฉาฟ่านฉางโฮ ดูแคลนที่ฟ่านฉางโฮไม่เห็นการสอบเคอจีอยู่ในสายตา อิจฉาความสามารถในการเดินหมากอันสูงส่งเลิศล้ำ มันมีเทวาคอยช่วยเดินหมากอยู่ข้างกายฟ่านฉางโฮ หลังจากอูฉงเซียนเลื่องชื่อด้านการเดินหมากในนครหลวงแล้ว เขาไม่เคยเอ่ยหรือเสนอชื่อฟ่านฉางโฮ แต่นครหลวงที่การข่าวฉับไวยังคงสืบรู้ว่า เสียงโจมีผู้เก่งกาจเดินหมากนามว่าฟ่านฉางโฮ ฉายาฟ่านสิบตวน ก่อนที่ฮ่องเต้จะทรงเรียกตัวฟ่านฉางโฮเข้าวัง ตรัสถามอูฉงเซียนในบรรยากาศสบายๆ อูฉงเซียนได้แต่ฝืนทูลวาจาที่ไม่ตรงกับใจว่า กระหม่อมและฟ่านเยี่ยเทียนผู้นั้นแพ้ชนะอย่างละครึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากเขาพ่ายแพ้แก่เสี่ยวซูกุ้ยเด็กชายหัวหน้าสำนักพยากรณ์หลวง จิ้นหลันถิงเล่าว่า ฝ่าบาททรงเร่งกรมพิธีการทุกวัน ตรัสถามว่าฟ่านสิบต้วนผู้นั้นจะเข้านครหลวงมาเมื่อใด หลังจากฟ่านฉางโฮ่เข้าเมืองหลวงมาตามลำพัง อูฉงเซียนก็ไปพบเขาที่จุดพักมา เอ่ยถึงท่าทีและรูปแบบการเดินหมากของเสี่ยวซูกุ้ยให้ฟ่านฉางโฮ่ฟัง แน่นอน อูฉงเซียนกระจ่างใจว่าเป็นการเอ่ยอย่างเลื่อนลอย เอ่ยไปก็เหมือนไม่ได้เอ่ย ฟ่านฉางโฮ่ได้ยินแล้วก็ไม่มีประโยชน์ใด เอ่ยได้เพียงเริ่มกระดานและกลางกระดาน แต่ท้ายกระดานกลับไม่ได้เอ่ย ไม่ใช่ว่าอูฉงเซียนจงใจปิดบัง แต่ตอนที่เขาประลองหมากกับเสี่ยวซูกุย ลากไปถึง200เบี้ยก็พ่ายแพ้ อูฉงเซียนที่รักหน้าตาศักดิ์ศรีที่สุดจึงนึกอาย ไม่เอ่ยอันใด กว่าอูฉงเซียนจะเลื่องชื่อในนครหลวงก็ไม่ง่าย จะยอมให้ฟ่านฉางโฮ่มาแย่งชิงชื่อเสียงของตนในเมืองไทอันไปได้อย่างไร เขาอยากให้ฟ่านฉางโฮ่พ่ายแพ้ราบคาบต่างหาก กล่าวง่ายๆก็คือ อูฉงเซียนพ่ายแก่อัจฉริยะน้อยสำนักพยากรณ์หลวง ชื่อเสียงไม่เสียหาย เพราะเหมือนยอดยุทธในใต้หล้าพ่ายแพ้ให้แก่เทพเซียนปัตตภี แต่อูฉงเซียนไม่อาจพ่ายแพ้ให้ฟ่านฉางโฮ เพราะจะคล้ายหลี่ชนกังพ่ายแพ้แก่หวังเซียนจือ และหวังเซียนจือพ่ายแพ้ให้แก่สีเฟิงเหนียน พ่ายแพ้เพียงหนเดียว ชื่อเสียงก็เสียหายโดยสิ้นเชิง ฟ่านฉางโฮวางหมากช้าเมื่อเทียบกับความรวดเร็วปานสายฟ้าแลบของเสี่ยวสู่กุย ภายในหนึ่งชั่วยาม หลังจากฟ่านฉางโฮวางเบี้ยอย่างเชื่องช้ามา10 กว่าหน คราวนี้เพิ่งวางเบี้ยอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าฟาด สร้างสถานการณ์พลิกผันเป็นครั้งแรก เสี่ยวสู่กุ้ยมันเพิ่งพบคู่ต่อกรที่แท้จริง ไม่นั่งเท้าคาง ไม่มองซ้ายขวาอีกต่อไป แต่นั่งหลังตรง ไม่ได้มองกระดานหมาก แต่มองฟ่านฉางโฮ่ที่กำลังก้มหน้าม้วนชายแขนเสื้อ ทุกคนในเหตุการณ์ต่างมองสถานการณ์บนกระดานไม่ออก จิ้นหลันถิงอดหันไปถามอูฉงเซียนไม่ได้ แต่ฝ่ายหลังก็ไม่กล้าเอ่ยส่งเดช ซุนอินยกสองมือขึ้นแล้วนวดปลายหู ก่อนหาวอด ซ่งเคอหลีหลีตาพลางเม้มปาก เฉินว่างมองประเมินความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของเสี่ยวสูกุย หลี่จีฟู กลับลอบมองฮ่องเต้ที่ทรงขมวดพระขนงแน่น และโน้มพระวรกายไปเบื้องหน้า เหยียนฉือจีก็ค้อมเอวลงมอง ก่อนซุบซิบกับเหยียนตงอูผู้เป็นพี่สาว หากไม่นับรวมฮ่องเต้และฮองเฮา วันนี้ผู้ที่มาจากเปยเหลียงเต้ามี4 คน คือเฉินวัง ซุนอิน เหยียนฉือจี และจิ้นหลันถิง มาจากเจียงหนันเต้ามีอูฉงเซียน มาจากกวางหลิงเต้ามีฟ้านฉางโฮ มาจากสองเหลียวมีหลี่จีฟู ในนครหลวงเองก็มีซ่งเคอหลี่ ดูเช่นนี้ คล้ายว่าฮ่องเต้ตอนนี้พระทัยกว้างกว่าฮ่องเต้พระองค์ก่อน ฮ่องเต้ทอดพระเนตรเสี่ยวสู่กุยที่ทำหน้าดุดันใส่ใครบางคนเป็นครั้งแรก จึงตรัสไกล่เกลี่ยว่า ปิดกระดานเป็นการชั่วคราวก่อน ทั้งสองพักผ่อนสักครู่ค่อยเดินหมากกันต่อ เสี่ยวสู่กุย ฟ้านฉางโฮ เดินหมากกระดานนี้ให้กลายเป็นหมากเลื่องชื่อพันปี หากว่าท้ายกระดานยังเปี่ยมสีสัน เราจะให้ช่างภาพในวัง วาดภาพไว้เป็นที่ระลึกให้พวกเจ้า เราต้องเข้าประชุมย่อยแล้ว หากไปสายจะถูกผู้เฒ่าเรียบง่ายเอ็ดเอา จิ้นหลันถิงในชุดขุนนางสีม่วงรีบค้อมเอว เปิดทางให้ฝ่าบาทและฮองเฮา จิ้นหลันถิง ในฐานะรองเสนาบดีกรมพิธีการก็ต้องเข้าประชุมย่อย แต่ฮ่องเต้ไม่ได้ตัดให้เขาไปด้วย เขาย่อมไม่อาจตามเสด็จอยู่ข้างพระวรากาย เพื่อหลีกเลี่ยงข้อครหาว่าอาศัยพระบารมีมาวางอำนาจ หลังจากนั้น จิ้นหลันถิงก็ดึงตัวอูฉงเซียนเดินออกจากสำนักราชบัณฑิต เจ้าจ้วนจูงมือเหยียนตงอู ยิ้มแล้วเดินจากไป มีเหยียนฉือจีตามไปส่ง เหยียนตงอูฮองเฮาตัดเสียงเบา เหตุใดถึงให้ความสำคัญกับฟ้านฉางโฮ่ขนาดนี้ ฮ่องเต้หันมากระพริบพระเนตรให้ ตัดเสียงกระซิบว่า เดินหมากเพื่อแย่งชัยชนะเป็นเรื่องเล็กพอบันเทิงใจ อันที่จริง9ต้วน10ต้วนนั่นก็หามีประโยชน์อันใดต่อแผ่นดินไม่ แต่ว่า เจ้าสินจิ้งอันอ๋องมีลู่สีนักเดินหมากตาบอดไม่ใช่หรือ ข้าเป็นถึงฮ่องเต้ ฉันไหนมีฟ้าน10ต้วนสักคนอยู่ข้างกายไม่ได้ เหยียนตงอูฮองเฮาทรงอดกั้นพระสวนไม่อยู่ เรื่องนี้ก็ทำให้คับอกคับใจได้หรือ ฝ่าบาทท่านยังเป็นเด็กเล็กหรือ ฮ่องเต้ทำพระพักอย่างเศร้าพระทัย หรือว่าในใจเจ้าข้าแก่แล้ว เหยียนตงอูทรงนึกขึ้นได้ว่าด้านหลังยังมีน้องชายอยู่ด้วย จึงทรงกระแอมเบาๆ ฮ่องเต้ทรงพระสวนเสียงดังลั่น ทรงไม่สะทกสะท้าน แซงผ่อนพระบาทช้าลง ให้เหยียนฉือจีไล่ตามมาทัน ก่อนตรัสปลอบว่า เรื่องทั้งจี้เป่ย เราไม่โน้มน้าวเจ้า หวังแค่ว่าเจ้าอย่าเพิ่งใจร้อน ฟังพี่สาวเจ้าว่าเจ้าไม่อยากอยู่กลาโหมแล้ว อย่างนั้นจะไปที่ใด กรมพิธีการหรือว่ากรมปกครอง เหยียนตงอูฮองเฮากำลังจะตรัส ฮ่องเต้ทรงกำพระหัตถ์นางแน่นขึ้น พระนางจึงได้แต่กลืนวาจาลงทอง เหยียนฉือจี เด่นชัดว่าหวั่นเกรงพี่สาวที่ยิ่งน่าเกรงขามขึ้นทุกที ลังเลไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเบา ฝ่าบาท กระหม่อมอยากมาที่สำนักราชบัณฑิต ที่นี่มีตำรามาก ฮ่องเต้ทรงถลึงพระเนตรใส่ ตอนที่ไม่มีคนนอกเรียกข้าว่าพี่เขย แต่จะมาสำนักราชบัณฑิตก็ไม่มีปัญหา เริ่มจากตำแหน่งเสี่ยวหวงเหมิน นิสัยเจ้าอ่อนโยนเกินไปและไม่ชอบแย่งชิง ต้องถูกรุ่นอาวุโสกีดกันทำเย็นชาใส่แน่ๆ พวกนั้นไม่เหมือนขุนนางในหกกรม ไม่สนว่าเจ้าจะเป็นน้องชายฮองเฮา เหยียนฉือจีรับคำคลาหนึ่ง ฮ่องเต้ทรงหันไปตรัสกับเหยียนตงอูอย่างอ่อนโยน พวกเจ้าพี่น้องคุยกันให้มาก ข้าขุนนอกไม่อยู่ให้รกหูรกตาแล้ว จนฮ่องเต้เสด็จจากไปไกลพร้อมส่งถังลู่ขันที เหยียนตงอูจึงถามเสียงเบาว่า เหตุใดไม่ได้มอบของที่ข้าให้เจ้านำไปให้คนผู้นั้น เหยียนฉือจีสีหน้าซีดเอ่ยอย่างละอายใจ ข้าไม่ได้พบพี่เฟิง นางตวาดดุ หุบปาก เหยียนฉือจีตัวสั่น ถามอย่างระวัง ไม่อย่างนั้นข้าแอบทำลายทิ้งดีหรือไม่ เหยียนตงอูเดือดดาลทันควัน จากนั้นพยายามสะกดกัน สีหน้าเยียบเย็น สุดท้ายก็กัดฟันกล่าวว่า เก็บให้ดี เหยียนฉือจีหมดอะไรตายอยาก หลังจากสงบจิตใจแล้ว เหยียนตงอูก็เอ่ยชม เมื่อครู่ เจ้าไม่ได้บอกว่าจะไปกรมพิธีการหรือกรมปกครอง ดีมาก นางยืนเผชิญหน้ากับน้องชาย ช่วยกระชับคอปกเสื้อให้ เอ่ยเสียงเบาว่า เจ้าต้องจำไว้เรื่องหนึ่ง หวนเจิง หวนจง หวนกง สามสมัญญาดีงามนี้ ย่อมมาจากสำนักราชบัณฑิต เหยียนฉือจีเอ่ยอย่างหวาดหวั่น ท่านพี่ ข้าไม่ได้คิดมากขนาดนั้น เป็นความจริง นางงอนิ้วดีดหน้าผากน้องชาย ยิ้มเล็กน้อยในหน้า เจ้าน่ะ คนโง่มีวาสนาของคนโง่ เหยียนฉือจีคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป เหยียนตงโอเหมือนว่าเดาความคิดในใจเขาได้ ส่ายหน้ากล่าวว่า เรื่องในวังเจ้าไม่ต้องยุ่ง กลับไปเถอะ ตอนนี้ข้ามีลางสังหรณ์ คนหนุ่มที่อยู่ในลานอุทยานนั่นจ๊ะ เอ่ยถึงตรงนี้ นางก็ไม่พูดต่อ เงยหน้ามองดวงตะวัน ช่างเจิดจ้าบาดตา เหยียนฉือจีเดินกลับมาถึงลานสวน ใต้ต้นชิงถง เสี่ยวสูกุ้ยกำลังตีหน้าบึ้งถามว่า ท่านเรียนหมากล้อมมาจากผู้ใด ฟ่านฉางโฮ่ยิ้มเล็กน้อย ตอบว่า เรียนกับตำราของคนโบราณตั้งแต่4 ขวบ เด็กน้อยชี้ไปที่เบี้ยสุดท้ายบนกระดานหมาก คนโบราณวางเบี้ยแบบนี้ไม่ได้ ฟ่านฉางโฮ่ตอบเสียงเรียบ คนปัจจุบันอย่างข้า หากเอาชนะคนโบราณไม่ได้ จะมีหน้าไปพบคนรุ่นหลังได้อย่างไร เรียนกับคนโบราณนั้นไม่เท็จ แต่พอถึงตาข้าเดินหมากย่อมไม่อาจจมอยู่ในอดีต เสี่ยวสูกุ้ยแค่นเสียงเฮ่อเย็นชา ปลายตามองกระดานหมากนั้น หากไม่ใช่ว่าสำนักพยากรณ์หลวงเกิดเหตุไม่คาดคิดจนข้าเหม่อลอย วันนี้ย่อมไม่ให้ท่านมีโอกาสเดินหมากแบบนี้ พรุ่งนี้มาที่หอเด็ดดารา ฟ่านฉางโฮ่ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เสี่ยวซูกุ้ยวิ่งจากไป มีเพียงตอนนี้ ที่ดูเหมือนเด็กน้อยอย่างที่สมควรเป็น เสี่ยวซูกุ้ยวิ่งมาตลอดทาง จนพบฮองเฮาที่เด็กน้อยสนิทด้วยมากที่สุด สีหน้าท่าทางในตอนนี้ ต่างจากตอนที่เดินหมากประลองกับผู้อื่น เสี่ยวซูกุ้ยเห็นเหยียนตงอู่ก็ยิ้มเฉ่งหน้าเต็ม เหมือนเด็กน้อยได้พบพี่สาวที่ตนรัก เหยียนตงอู่ลูบศีรษะเสี่ยวซูกุ้ย ยังเห็นใจ ลำบากเจ้าแล้ว สำนักพยากรณ์หลวงประสบกับเรื่องนี้ ฝ่าบาทยังให้เจ้าเดินหมากกับผู้อื่นอีก กลับไปข้าจะต่อว่าให้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสำนักพยากรณ์หลวง และปิดข่าวอย่างมิดชิดเมื่อไม่นานมานี้ ลำพังองครักษ์ที่ต่อสู้จนสิ้นไปก็มีถึง800คน ส่วนมากเป็นนักรบแหลมคมของทัพองครักษ์ ยังมีจอมยุทธยอดฝีมือแขวนป้ายปลาอีกหลายสิบคน ผู้ฝึกปราณฝ่ายเสริมมังกรตายสิ้นไม่เหลือสักคน ก่อนหน้านี้ กลุ่มจอมยุทธแขวนป้ายปลา เพิ่งคุ้มกันส่งสิ่งของบางอย่างไปกวางหลิงเต้า ระหว่างทางจอมยุทธ100 กว่าคนตกตายสิ้นอย่างลี้ลับ กลุ่มอภิฆาตเจ้าเสียหายอย่างสาหัส พอเกิดเหตุการณ์นี้อีกก็เหมือนเป็นการซ้ำเติม โอรสสวรรค์ในตอนนี้ แต่ใดมาทรงมองว่าหมากล้อมเป็นเรื่องเล่นยามว่าง เหตุใดถึงเร่งย้ายสำนักราชบัณฑิต และเหตุใดถึงส่งฟ้านสิบต้วนหรือฟ้านฉางโฮ่ด้วยองค์เอง หรือว่าทรงต้องการเบี่ยงเบนความสนใจของเหล่าขุนนาง พยายามกลบกระแสคลื่นที่สะท้านสะเทือนทั้งเมืองหลวง คืนที่เกิดเหตุกับสำนักพยากรณ์หลวงนั้น เหยียนตงอูเห็นเจ้าจ้วนขังตนเองไว้ในห้องทั้งคืน เมื่อเขาออกมาแล้ว กระทั่งซ่งถังลู่ขันทีก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ นางจำเป็นต้องเข้าไปช่วยเขาพันแผลที่มีโลหิตสดหลั่งรินที่มือซ้าย เสี่ยวสูกุ้ยสายหน้ากล่าวว่า ท่านปู่หัวหน้ากล่าวว่าคนเราล้วนต้องตาย ข้าไม่เสียใจ หากว่าข้าไม่จำเป็นต้องเดินหมากสามตากับคนผู้หนึ่งแทนท่านปู่หัวหน้า ให้ข้าตายที่นั่นก็ไม่เป็นอันใด จากนั้นเสี่ยวซูกุ้ยก็นิ่งเงียบ หากตาแก่นั่นตายไป ก็อาจมีสิทธิ์ของเขาปรากฏตัวขึ้นก็เป็นได้ เรื่องสิทธิ์ของตาแก่นั่น เสี่ยวซูกุ้ยไม่บอกผู้ใดทั้งสิ้น ต่อให้เป็นพี่สาวฮองเฮาก็ตาม เหยียนตงอูยิ้มพลางกล่าวว่า ห้ามเอ่ยวาจาอัปมงคล เจ้าเพิ่งอายุเท่าใดเอง อยู่ต่อไปให้ดี เสี่ยวสูกุ้ยหัวร่อแห่แห่ ข้าอยากกินขนมกุ้ยฮา เหยียนตงอูจูงมือน้อยๆเดินไปทางฝ่ายใน อย่างนั้นต้องรอถึงฤดูสารท ดังนั้นยิ่งต้องอยู่ให้นานขึ้น ในสำนักราชบัณฑิต หลังจากเหยียนฉือจีเดินเข้ามาใกล้แล้ว ก็พบว่าบรรยากาศช่างแปลกประหลาด เฉินว่างที่มีระดับขั้นขุนนางสูงสุด ยืนสนทนาอยู่อีกฟากกับหลี่จีฟู ซนอินฟุบหมอบบนโต๊ะ ฟ่านฉางโฮ่กำลังจัดวางเบี้ยบนกระดานหมากให้เขาดูอย่างละเอียดอีกครั้ง เดิมทีเหยียนฉือจีชะงักฝีเท้าแล้ว จู่ๆก็พบว่าซ่งเคอหลี่ส่งยิ้มให้ เหยียนฉือจียิ้มอย่างเข้าใจ ก่อนเดินคืบหน้าไป ปีที่สองแห่งราชศกเสียงฝู วันนี้มี6คนภายในลานสวนเล็กๆแห่งนี้ เฉินวัง ซนอิน ซ่งเคอหลี่ ฟ่านฉางโฮ หลี่จีฟู และเหยียนฉือจี